หนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่
จ้านี่ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืม อืม อืมเพลงนี้มาพอดีเลย อือหือ อืมทำไมเธอถึงดำดำ <laughs> หลายกล้องนะครับยังยังไม่หมดนะครับ ที่ปุณณวิถี ยี่สิบเก้าทับหนึ่งนะครับ มีเสน่ห์เกิน <laughs> ยกไม่ไหว จริงขอบคุณมากครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีเสน่ห์ รวยๆทุกคนนะครับขอให้อาจารย์มงคลรอดที่ทำมีลูกค้าเยอะๆร่ำรวยเป็นเศรษฐีกับเขาบ้างเด้อ <laughs>